ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับร้าน MS Motocross นะครับ หรือช่องวิบากรักสนุก คันนี้เป็นวิบาก GPX Dipper 140cc นะครับ คันนี้ล้อขนาด 17 หลังก็ 17 นะครับ เป็นขอบเอไกนะครับ หน้าหลังเลย ขอบสวยๆเลยนะครับ มารายละเอียดข้างบนกันนะครับ อันนี้เป็นปั๊มเบรกบนใหม่นะครับ ไฟ LED สองข้างเลยนะครับ นี่สว่างนะครับ ซ้ายขวาเลย โอเค มีไฟท้ายด้วยนะครับ ไฟท้ายก็ LED สวยๆเลยนะครับ ใช้งานได้จริง โอเค ปั๊มบนใหม่นะครับ พร้อมไล่น้ำมันใหม่ทั้งเส้นเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นของแต่งนะครับ นวมเวลาเรากำมันก็จะไม่ค่อยเจ็บมือนะครับ กระชับดี ซ้ายขวาเลยนะครับ นวมก้านเบรกคลัตช์นะครับ ปลอกแฮนด์ใหม่นะครับ ซ้ายขวาเลย แล้วก็นวมกันกระแทกนะครับ มอนสเตอร์นะครับ นุ่มๆเลยนะครับ ฟองน้ำโอเค ของใหม่นะครับ สวิตช์ใหม่นะครับ สวิตช์ไฟ ฝาถังเป็นฝาอลูมิเนียมครับ พร้อมจุกกันน้ำมันหกนะครับ โอเค ถังน้ำมันไม่มีแตกไม่มีรั่วนะครับ เบาะหุ้มใหม่นะครับ ลายสวยๆเลย นี่ตะเข็บ3ตะเข็บนะครับ สกรีนว่า Honda นะครับ สติกเกอร์ใหม่ทั้งคันนะครับ นี่คันนี้เป็น 140 cc นะครับ มาถึงโช้คหน้านะครับ เปลี่ยนซีล โช้คหน้านะครับ เปลี่ยนซีลกันฝุ่นแล้วก็น้ำมันเรียบร้อยนะครับ พร้อมเซตน้ำมัน โอเค เป็นโช้ค upside down นะครับ ติดรถมา แผงคอเป็นแผงคออลูมิเนียมนะครับ โอเค คาบูเป็นคาบูเวฟ125นะครับ พร้อมกรองอากาศใหม่นะครับ คาบูก็ใหม่นะครับ ระบบน้ำมันใหม่หมด ไล่นมหนูเรียบร้อยนะครับ โอเค ดุมหน้าหลังจะเป็นดุมสูตรของมันเลยนะครับ ดุมสูบโรงงานนะครับ ผ้าเบรกหลังเต็มผ้าเบรกหน้าเต็มนะครับ โอเค จานสวยๆ ยางหน้าใหม่นะครับ ดอกเต็ม เครื่องทำใหม่หมดเลยนะครับ ทั้งลูกเลย วาล์วลูก อะไรทำใหม่หมดนะครับ ประกงประเก็น พร้อมใช้งานนะครับ แรงๆ 140 จะมี oil cooler นะครับ ไว้ระบายความร้อนของน้ำมันเครื่องนะครับ วิ่งขึ้นมาบนนี้ โดนลมแล้วก็วิ่งกลับไปอุณหภูมิน้ำมันเครื่องจะเย็นลงนะครับ โอเค มีแผงชาร์จนะครับ แบตเตอรี่เบิกใหม่นะครับ อยู่ในนี้ แบตเตอรี่ส่องสว่างนะครับ เบิกใหม่อยู่ใต้เปนะครับ นี่ โอเค โช้คหลัง อัดน้ำมัน เปลี่ยนซีลกันฝุ่นแล้วก็ซีลน้ำมันใหม่แล้วนะครับ พร้อมล้างระบบเรียบร้อย สปริงขาวสวยนะครับ แกนสวยๆนะครับ กระเดื่องนะครับ ลูกปืนกระเดื่อง เปลี่ยนใหม่ยกชุดเลยนะครับ มีประมาณ 6-7 ตัวนะครับ เปลี่ยนใหม่เรียบร้อย ยางรองโซ่ใหม่นะครับ นี่ ยางรองโซ่ใหม่มันจะยาวมาถึงข้างล่างเลยนะครับ โอเค โซ่ใหม่นะครับ ข้อหนานะครับ สวยๆ สเตอร์เป็นสเตอร์ติดรถนะครับ ฟันเต็มอยู่เลยนะครับ โอเค ลูกปืนหน้าหลังเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ลูกปืนล้อหน้าหลัง เปลี่ยนใหม่หมด4ตัวเลย ประคองโซ่ยางเหลือเต็มนะครับ ใช้ได้อีกนาน โอเค กิ่งโซ่ปกตินะครับ สเตอร์หน้าใหม่นะครับ สเตอร์หน้าใหม่อยู่ข้างใน โอเค สีฝาเครื่องซ้ายขวาจะเป็น 2K นะครับ นี่ เงาเงาโอเค ประกับ เป็นประกับทดรอบนะครับ มาถึงล้อหลังนะครับ ล้อหลังเป็นขนาด 17 นะครับ ปกติ body นี้จะเป็นขนาด 14 นะครับ คันนี้ up ขึ้นมาเป็น 17 นะครับ พร้อมต่อ arm มาประมาณ 2 นิ้วนะครับ เรียบร้อยผ้าเบรกหลังใหม่นะครับ เบรกหลัง ปั๊มกระทุ้งใหม่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ไล่น้ำมันล้างเรียบร้อยระบบ โอเค จานดิสสวยๆนะครับ ยางหลังใหม่นะครับ ดอกเต็ม เป็นเบอร์ 90/100 ขอบ 17 นะครับ สวยๆเลย มีล็อกจุ๊บด้วยนะครับ ไอเทมพิเศษสำหรับวิบากนะครับ ต้องมี โอเค น้ำมันเครื่องมาถึงท่อนล่างกันนะครับ ฝั่งคลัตช์นี่เราเปลี่ยนคลัตช์ให้ใหม่เลยนะครับ ยกลูกเลยคลัตช์เก่ามันรุนนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ ทั้งแผ่นคลัตช์ทั้งรางคลัตช์อะไรเปลี่ยนใหม่หมดเลย แล้วพร้อมล้างระบบ กรองน้ำมันเครื่องอะไรถ่าย น้ำมันล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็ ถึงไหนอีกนะ ท่อนะครับ ท่อของ Ripper ทุกคันนะครับ จะเป็นสแตนเลสยาวไปถึง ปลายเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ปลายท่อเบาๆเลยนะครับ เสียงลั่นๆ นุ่มๆเพราะๆเลยนะครับ โช้คหลังปรับ rebound ได้นะครับ นี่ โอเค มาฟังเสียงกันครับ หัวเทียนใหม่นะครับ หัวเทียนใหม่ คันนี้เพิ่งฟิตลูกนะครับ โอ้โหขาเกียร์ เดินตามนิ่งๆเลยนะครับ เครื่องไม่ดังไม่ควันนะครับ ปกติเลยแรงๆ4เกียร์นะครับ ดับเครื่องนี้นะ นี่สวิตช์ดับ โอเค รถคันนี้เป็นรถของร้าน MS Motocross นะครับ หรือช่องวิบากรักสนุก ขอบคุณมากครับ